เด็กผู้หญิงสามารถเขียนชื่อของตัวเองได้ตั้งแต่อายุ1 เดือน แต่แม่กลับไม่ภูมิใจกับเรื่องนี้ เธอลบตัวอักษรออกด้วยท่าทางรังเกียจ และพ่ออยากได้ลูกชายเท่านั้น ในวันที่เขาออกจากโรงพยาบาล พ่อก็ยิ่งใจร้อนมากขึ้น เขาบ่นอยู่เรื่อยว่าใช้เงินไปมากกับลูกสาว เมื่อเขาขึ้นรถเขาก็โยนลูกสาวไว้ในท้ายรถเหมือนขยะ จากนั้นเขาก็ขับรถเก่าของเขาไปตามถนน โดยไม่สนใจความปลอดภัยของเด็ก เมื่อเขาลงจากรถทั้งครอบครัวก็เข้าไปในรถ ทารกถูกทิ้งไว้ในท้ายรถ พวกเขาเป็นพ่อแม่แบบไหนกัน แต่เด็กผู้หญิงคนนี้เป็นอัจฉริยะ เมื่ออายุได้1 ขวบเธอสามารถอาบน้ำเองได้ เมื่ออายุได้2 ขวบเธอก็เริ่มแต่งตัวเองได้ เมื่ออายุได้4 ขวบเธอต้องเริ่มใช้ชีวิตด้วยตัวเอง พ่อต้องยุ่งอยู่กับการขายรถมือสอง แม่แต่งตัวสวยเพื่อเล่นโป๊กเกอร์ พี่ชายของเธอไปโรงเรียน มาทิลดาถูกทิ้งไว้ที่บ้าน เมื่อเธอหิวเธอจะทำอาหารเอง ตีไข่2 ฟองก่อนจากนั้นใส่ส่วนผสมเค้ก1 ช้อน จากนั้นอบที่อุณหภูมิสูง วัฟเฟิลจานหนึ่งก็พร้อมแล้วเธอกินนิตยสารเล่มโปรดและอ่านมัน แต่นิตยสารทั้งหมดที่บ้านถูกอ่านไปหมดแล้ว ความกระหายความรู้ของเธอทำให้เธอกล้าที่จะขอหนังสือจากพ่อ แต่พ่อของเธอคิดว่าการดูทีวีเป็นเรื่องสนุก และได้เรียนรู้ดังนั้นเธอจึงไม่จำเป็นต้องซื้อหนังสือ พี่ชายของเธอใจร้อนและผลักเธอออกไป มาทิลดาไม่ร้องไห้ เธอรู้ว่าเธอต้องหาสิ่งที่เธอต้องการในครอบครัวนี้ วันรุ่งขึ้นเมื่อพ่อแม่ของเธอไปทำงานเธอเปิดสมุดโทรศัพท์และพบที่อยู่ของห้องสมุด อยู่ห่างจากบ้าน10 กิโลเมตรแต่สิ่งนั้นไม่ได้หยุดเธอจากการอ่านหนังสือ เมื่อเธอมาถึงห้องสมุดเธอถามภารโรงอย่างสุภาพและตรงไปที่แผนกเด็ก ผู้ดูแลสงสัยว่าทำไมเด็กน้อยน่ารักคนนี้ถึงอยู่คนเดียว เธอนั่งเงียบๆบนโซฟาคนเดียวจมอยู่กับหนังสือ นี่คือความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเธอ ตั้งแต่เธอหาทางไปห้องสมุดได้เธอก็อ่านหนังสือทุกวันด้วยความหิวและกระหาย ในไม่ช้าหมวดเด็กก็หมดลงโดยเธอ เธอเริ่มมองหาหนังสือในสาขาอื่น ภารโรงที่ติดตามมาทิลดามาเป็นเวลานานหลายเดือน รู้สึกประทับใจอย่างยิ่งกับจิตวิญญาณแห่งการเรียนรู้ของเธอ เธอทำข้อยกเว้นและซื้อบัตรห้องสมุดให้เธอเพื่อนำหนังสือกลับบ้านไปอ่าน วิธีนี้ช่วยประหยัดเวลาในการเดินทางของเธอ ก่อนที่เธอจะรู้ตัวมาทิลดาก็อายุได้7 ขวบแล้ว ความไม่สมบูรณ์แบบของครอบครัวทำให้เธออิจฉาที่เด็กคนอื่นๆ อยู่เป็นเพื่อน แต่หนังสือทำให้เธอมีจินตนาการที่ไร้ขีดจำกัด และทำให้เธอรู้สึกไม่โดดเดี่ยว เมื่อเธอโตพอที่จะไปโรงเรียนได้เธอได้ขออนุญาตพ่อแต่พ่อของเธอยืนกรานว่าเธออายุแค่4 ขวบเท่านั้น แม่ของเธอมีความคิดที่เปิดกว้างกว่าและบอกว่าเธออายุ5 ขวบแล้ว แต่ในความเป็นจริงมาทิลดาอายุแค่7 ขวบ เธอเสียใจมาก แม้แต่การถูกพี่ชายรังแกก็ไม่ทำให้เธอสนใจ เธอเดินเข้าห้องคนเดียวน้ำตาไหลนองหนังสือ